สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คน ลูกเต้าเหล่าหลาน กะ แนวเว้าก็บ่มีปานใดดอกแต่เพิ่น นิมนต์มาเพิ่นอยากสออยากถามว่าซั่น ก็เอา อยากสออยากถามก็สิ มาให้สอมาให้ถามซั่นตั่วเนาะ สิถามอิหยังนะ เพิ่นก็ถามมาว่า ตายแล้วเนี่ยโดยเฉพาะตายอุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยคนที่ตายจากอุบัติเหตุนี่ สิไปตกอยู่ไส เพิ่นถามมาอยากให้ปู่เว้าเรื่องนี้ว่าซั่น เว้ายากลูกหลาน เว้ายากอีหลี เพราะหยังเพราะว่ามัน มันบอกบ่ได้ เพราะว่ามัน มันสิไปตามความคิดได้ไหม มันสิไปตามความรู้สึกนึกคิดก่อนเบื้องต้นนี่ไปตามความทรงจำไปตามความรู้สึกนึกคิดก่อน แต่นี่คนมันก็บ่คือกันเนาะผู้นั้นคิดแนวนี้ผู้นี้คิดแนวนั้น พูนแหละจักเป็น เป็นเดือนซะไปเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนพุ่นล่ะห่างคนก็เป็นปีพุ่นล่ะ กลัวสิฮู้ว่าเจ้าของอยู่ไสเป็นหยัง อืม อันนี้ก็เลย บ่ฮู้สิเว้าสู่ฟังจั่งใดมันเป็นจั่งซี้อีหลี ก็บ่เปรียบเทียบดอกเนาะลูกหลาน ก็เว้าส่ำนี้ก็พากันคิดเอาเถอะเนาะ บัดทีนี้ ถามว่าความเป็นอยู่สิอยู่จั่งใด ความเป็นอยู่นี่เนาะ หลังจาก เฮาตายแล้วนี่ เฮาสิมีความเป็นอยู่จั่งใดในส่วนของวิญญาณนี่มันสิเป็นจั่งใดมันสิไปจั่งใดมันเป็นพลังงานบ่เออ ก็เป็นอยู่ลูกหลานเอ้ยมันสิเป็นพลังงานคือกันนั่นแหละมันก็เคลื่อนที่ได้คือกันนั่นแหละก็ไปคือคนนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันบ่ได้ ใส่ร่างกายคือคน นะเพราะละเพราะว่าร่างกายที่เป็นธาตุดินนะ กับธาตุน้ำนี่มัน มันแยกจากกันแล้วตัวรูปมันบ่มีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีตัวเวทนา ตัวสัญญา ตัวสังขารและก็ตัววิญญาณอยู่ ก็คือเฮาก็คิดยังไงคิดพ้อขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ คันรูปบ่มีก็แปลว่าคนนำกันก็เหลียวบ่เห็น แต่ก็บ่ได้หมายความว่า อ่าสิบ่มีตัวตนเด้ก็มีแต่ว่ามันเป็นนามธรรมมันเป็นเวทนา มันเป็นสัญญา มันเป็นสังขารและมันเป็นวิญญาณมันเป็นนามธรรมนั่นเอง นามธรรมก็คือเป็นสิ่งที่เฉพาะ คนเนี่ย ผู้ใดที่ปฏิบัติธรรมนะฝึกเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ ก็สิบ่ค่อยตื่นเรื่องแนวนี้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลาเราภาวนานี่มันก็ไปใช้ส่วนของนามธรรมอยู่แล้ว ไปพิจารณาเวทนาอยู่แล้ว ไปพิจารณาสัญญาอยู่แล้ว ไปเห็นการปรุงแต่งของอารมณ์ของความคิดทั้งหลาย อ่า ไปเสวยอารมณ์เหล่านั้นคือจั่งเป็นวิญญาณอยู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ที่เพิ่นปฏิบัตินะ พระกรรมฐานก็ดี สมาธิก็ดี เพิ่นก็สิรู้เรื่องนี้อยู่แล้วโดยปกติ แต่ว่าผู้สิบ่รู้นี่ ผู้สิได้เศร้าหมองก็คือผู้บ่รู้เรื่องนี้ คือผู้บ่รู้จักธาตุจักขันธ์ ผู้ฟังหยังบ่เป็น ผู้คิดหยังบ่ออก อันนี้สิเศร้าสิหมองจักหน่อยหนึ่ง สำหรับปู่แล้ว การย้ายหม้องย้ายบ้านย้ายบ่อน มันก็คือการตายจากโลกนี้ แล้วมาอยู่อีกโลกหนึ่ง เปลี่ยนสังขารเรือนร่าง จากสังขารที่เป็นรูปก็คือมีดินมีน้ำมีลมมีไฟ เป็นธาตุสี่ร่วมกัน ก็สิกลายเป็นว่ามาอยู่ในธาตุ บางคนก็อยู่ในธาตุเดียว ก็คืออยู่ในลม อยู่ในไฟหรือบางคนมาเป็นอากาศธาตุเลย อากาศธาตุคือเป็นช่องว่างระหว่างธาตุ ส่วนนี้แหละเป็นส่วนของวิญญาณที่อยู่ ถ้าอยู่ในอากาศธาตุนี่บ่สามารถไปติดต่อผู้ใดได้ มันเป็นช่องว่าง ส่วนถ้าอยู่ในพลังงานบ่ว่าสิเป็นอยู่ในลมก็ดี หรืออยู่ในไฟก็ดี หรือไปหาเกาะสิงอยู่นำสังขารธาตุที่เฮาสามารถแทรกได้เนาะ ถามว่าแทรกได้อีหลีบ่ ได้นะ แทรกจั่งใดเนี่ยบ่อธิบายดอก แต่แทรกได้ คือจั่งคนถูกผีเข้านี่แหละนะ แล้วแต่เขาสิไปอยู่ในส่วนใดเนาะ ส่วนนี้บอกไปก็ขี้คร้านให้เถียงกันก็อย่า อย่าจะเถียงกันเถาะ ต่างคนต่างคิดซะเถาะเรื่อง เรื่องนี้เนาะ แต่ว่ามีอีหลีบ่ มี มีอีหลีเนาะ แต่ผู้ที่อยู่ในอากาศธาตุเนี่ย อันเนี้ยเอิ้นว่าวิญญาณ